สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวโพดอีกประเภทหนึ่งครับ ที่เขาเรียกว่า ข้าวโพดถอดยอด หรือว่าข้าวโพด เมล็ดพันธุ์ นะครับ เป็นข้าวโพดที่เพิ่นเอาไว้ เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อ่า ซึ่งพี่น้องเพิ่นจะ เอ่อ เอาเมล็ดพันธุ์นะครับ จากบริษัทนะครับ อ่าที่เพิ่น เอามาให้ปลูกนะครับ แล้วเพิ่นก็รับซื้อคืน นะครับ ข้าวโพดแบบนี้เพิ่นจะประกันราคาให้พี่น้องครับ อย่างเช่นแปลงนี้นะครับ เพิ่น ประกันราคารับซื้อคืนอยู่ที่กิโลละประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาท นะครับ ข้าวโพดตอนนี้อายุประมาณ แปดสิบมื้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็หยุดให้น้ำเรียบร้อยแล้ว นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งฝักเบิ่งหยังมันนะครับ หลังจากที่เพิ่นถอดยอดออกไปเห็นบ่ครับ มันจะบ่มียอดนะครับ ข้าวโพด ถอดยอดมันออกเบิด นะครับ หลังจาก ที่มันผสมแล้วมาในตัวผู้ ก็ถอดทิ่มคือกันครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัว เหลือแต่ตัวแม่นะครับเหลือแต่ข้าวโพดตัวแม่กับฝักนะครับ นะครับ อีกบ่กี่สัปดาห์นะครับ มันก็ จะครบนะครับ เดี๋ยว เจ้าหน้าที่เพิ่นจะมาแจ้งว่าจะให้หักมื้อใดนะครับ พี่น้องก็ต้องการหักก็ต้อง จ้างคนหักนะครับ อันนี้หัก เป็นฝักนะครับเอาไปให้บริษัทเพิ่นนะครับ หักเป็นฝัก นะครับ อยู่นี่เพิ่นจะ จ้างพี่น้องมาหักนะครับ การหักก็มีเทิงแบบ ใส่ถังสีนะครับ ถังสีกับถังละสิบบาทนะครับ หรือว่าใส่ กระสอบ ที่เป็นตะข่ายนะครับ บางหม่องก็กระสอบละยี่สิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ การปลูกแบบนี้พี่น้องเราต้องมีหนึ่ง มีแรงงานเพียงพอนะครับ เพราะว่า มันสิจ้างการถอดยอดกับการหักฝักนี่ ตัวนี้ก็ต้องเตรียมงบประมาณไว้หลายพอสมควรนะครับ อย่างเช่นแปลงนี่ก็สิบแปดไร่นี่ครับ เบิดแต่ค่าจ้างคนหักนี่ก็ สองสามหมื่น นะครับ ดังนั้นไผจะเฮ็ดข้าวโพด แบบเมล็ดพันธุ์ นะครับ หรือข้าวโพดถอดยอดนี่ต้อง ศึกษาดีๆนะครับ ว่ามันจะคุ้มค่าบ่กับการลงทุน นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดคุปี เพิ่นเคยเฮ็ดแต่แบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาแบบนี้มาตลอดนะครับ ฟักมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมสังเกต อาจจะเป็น ปีนี้หลายพื้นที่ประสบปัญหาก็คือเรื่องน้ำนะครับน้ำบ่ค่อยพอ นะครับ อาจจะ การเติบโตก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าบางพื้นที่ ไอ้ข้าวโพดเป็นฟักมาแล้ว น้ำเบิดนะครับพี่น้อง ก็เลยต้องปล่อยแบบตามธรรมชาติ นะครับ ตัวนี้ก็ฟักหน่อยฟักใหญ่ครับนี่ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกงานถึงนะครับ บางฟักก็เริ่ม แก่แห้งนะบางฟักก็ยังบ่ทันได้แก่ปานใด นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกงานถึง งานนี้น่าจะสมบูรณ์กว่าครับ นี่เหมือนกัน เป็นแต่ฟักมันก็พอจะหูครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ฟักนี่นี่ครับ แถวนี้ฟักนี่ครับ นี่ตัวแถวที่ว่างไว้คือตัวนี้ตะกี้มันจะเป็นแถวตัวผู้ครับ พอผสมเกสรแล้วเพิ่นก็ถอนถอนถิ่มเบิดเลยครับ บางพื้นที่ก็มีคนมารับซื้อซื้อไปให้งัวให้ควาย นะครับ เพิ่นจะขายอยู่ประมาณไร่ละสามร้อย นะครับเราจะตกลงกันได้นะครับ ตอนนี้เขาเอาออกเรียบร้อยเบิดเลยครับ มันจะเป็นช่องว่างนะครับ นี่คือ ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะครับ อีกบ่ดนก็สิฮอด ฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับ พี่สักพีงามเลยครับมาโซนนี้ฟักนี่ เดี๋ยวเติดเลย ข้าวโพดแบบนี้ พี่น้องก็ต้อง ติดต่อกับเซลล์เพิ่นนะครับเพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์ เพิ่นจะมีเมล็ดพันธุ์มาให้พี่น้องนะครับ มีเมล็ดตัวผู้เมล็ดตัวแม่มา แล้วเพิ่นจะบอกว่าให้ปลูกแบบใดนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมา เบิ่งแปลงเรื่อยๆนะครับมาให้คำแนะนำว่า ช่วงใดจะใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับ ก็จะมาตรวจแปลงเรื่อยๆ นี่ครับ ลายแปลงคนอีกแปลงหนึ่งครับ มีแต่ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์เบิดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง สิบแปดไร่นะครับแบบลายเลย ใส่แต่ข้าวโพดแบบนี้อย่างเดียว นะครับผม สุดลูกหูลูกตาครับที่แล้วครับ หลังหน้าเฮ็ดเบิดทุ่งเลย เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับ ใครจะเลือกปลูกแบบนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่า เจ้าของมีประสบการณ์บ่มีทุนบ่ มีแรงงานบ่พอบ่นะครับถ้าจะเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้บ่ได้ใส่รถเกี่ยวนะครับ หักเอาแต่ละฝักแต่ละฝัก เอาแต่ในมันนะครับ ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ